สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับ วันนี้จัดมาถาดใหญ่เลยนะครับ ผมเนื้อตุ๋นครึ่งกิโลนะครับ ผมตุ๋นเองนะฮะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาแต่เนื้อตุ๋นที่เรา กินไอ้เนื้อไอ้น้ำพริกข่าเมื่อวานไงเนื้อยังเหลือเราก็มาตุ๋นนะครับ
เมื่อวาน เอามาตุ๋น
ผมกินก๋วยเตี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับ ผม
เปื่อยแล้วยังอ่ะน่าจะเปื่อยแล้วนะ
เปื่อยบ้างไม่เปื่อยบ้างอันที่เอ็นมันนี่หนาๆใหญ่ๆก็ไม่เปื่อยเดี๋ยวเรามีพนักงานอีก2 ตัว 3ตัว
พนักงาน <laughs> เป็นพนักงานแล้วเหรอ
พนักงานช่วยกิน
อุ้ยเส้นมีเหลืองด้วยวันนี้
วันนี้เด่นมีเหลือง เราปรุงน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ตักก็ได้ตักกินอย่างนี้เลยก็ได้
แล้วแต่ผมไม่ถนัดใช้ตะเกียบ
เอาช้อน คุณผู้ชมก็หาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผมวันนี้ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
นี่นะพี่เกม
ปรุงมาคือดีอ่ะ
ชิม
ลูกชิ้นอยู่ข้างหน้านะ เปิดยัง
แซ่บแล้ว เงยไม่ได้ชิมเลย
โอเค พอได้เคี้ยว
เปิดแล้ว
บีบมะนาวสดๆ ตาข่อยตาข่อย ให้หมดแล้วเนี่ยเนื้อเต็มเลย มีเหลืองมีนิดเดียวนะคุณผู้ชม4ห่อ4ถุงเอง นอกนั้นเนื้อครับผม นี่ข้าวไม่ถนัดก็ ยากหน่อยฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อของจริง
เปลี่ยนข้างละ
มันคือเนื้อ
หัวไชเท้าไปไหนอะ แมนเดียวเหรอ
ใช่น่าจะแมนเดียว ปรุงมาแบบพอดีอ่ะ
ลูกน้องนั่งรออย่างใจจดใจจ่อเลยอะ รอแป๊บนึงก่อน
อะบอ ใช่
โอ้ มีเหลืองหมดเลยนะต่อไปก็จะเป็นเนื้อล้วนๆแล้ว ให้ชิมว่าอร่อยเปล่า มาชิมเนื้อหน่อย
อร่อยแน่นอนตัวเนี้ย
วันนี้ได้กินแน่นอนว่ามีเนื้อมาเยอะเอาข้าวโพดกินลองชิม เอาชิ้นใหญ่ๆเลยให้เลย เดี๋ยวนั่งรอน้ำลายไหลน้ำลายไหลยืด
เผ็ดจี๊ดจ๊าด
ฟันดีอ่ะ
รู้ว่ามันอร่อยไม่ขนาดนั้นก็ได้
แทบกินตะเกียบอ่ะดูสิ
อืมอืมอืม
มาแล้ว
โอ้โห ดีดน้องก็ได้มั้ง
อ่ะ ลูกชิ้นเรากินลูกชิ้นดิ ลูกชิ้นควายหรือชิ้นวัว
วัว
นะ
เนี่ย สีมันไม่ได้ดำขนาดนั้นถ้าลูกชิ้นควายมันจะสีดำ เนี่ยเอาเอ็นเนี่ยให้น้อง
ครับผมไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้ง อิ่มแล้วมั้งเนี่ย
ไม่กินอ่ะเย็นอ่ะ
แบ่งกันกินเนื้อเนี่ยฮะ มีคุณผู้ชมบอกว่าแบ่งให้น้องกินบ้างน้องนั่ง นั่งรอนาน บางคลิปก็ไม่ได้กินบางคลิปเราไม่มี เนื้อไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้ให้กิน
บางคลิปที่เป็นไก่อ่ะได้กินแน่นอนไก่กับเนื้อได้กินแน่นอน
ได้กิน เนี่ยให้เต็มที่อย่างเงี้ย พนมมันกินได้หมดหรอก เนี่ยเอ็นอย่างเงี้ยเราก็เคี้ยวไม่ได้แล้วก็ให้ไป ไปกับมีแห้งด้วย โอ้ชิ้นใหญ่น้นเรากันดิ
เพื่อแล้วบอกให้ผมลองกัดแล้วเอาเข้าปาก
ลอง
ไม่เป็นไรนี่ก็ได้นี่ก็ได้ อันนั้นกัดไปแล้วไม่เป็นไร
ไม่เหนียว
เออรู้ว่าไม่เหนียวแต่กัดไปแล้วไง
เปื่อยมือ น่าเป็นสะอาดนะเนาะคุณผู้ชม
นุ่ม
นี่หัดกินบ้างถั่วงอกเนี่ย
มา มักขมขม
เกี่ยวกับไม่มักก็ต้องกินเอามาแล้ว
นะ
ข้าวโพดไปไหน
อิ่ม
ข้าวโพด
ข้าวโพดหนี
มาแล้ววันนี้มาเยอะแล้ว ข้าวโพด
มาแล้ว
วันนี้มาเยอะมันวิ่งหนีไปอีก อดเลยเด้อ เอากินให้หมดคนอ่ะ เอาไปช่วยไป หั่นแบบนี้ก็มีนะครับ ชิ้นใหญ่ ไม่ต้องหั่น มาเร็ว มา มาแล้ว เอา ทิ้งกันนอนนะเร็ว อานนท์ดักให้หมาบ้าง
อืม ตัวหลัง
เฮ้ยพอแล้ว เอา
มาหนูมา
ให้คนไม่ให้หมาอ่ะอันนี้ให้มัน
อ่ะ บอกให้หมาไม่เหรอ
อันนี้
เนี่ยจะเอาเนี่ยให้มันเนี่ย
ให้มัน
เดี๋ยวจะครึ่งหนึ่ง
เอา ข้ามออกกล้องให้ ข้ามมาออกกล้องด้วย อ๋อคนอ่ะ อิ่ม เหมือนมีอะไรอ่ะคุณผู้ชมบุ้งกี่ ขูดเข้าไปเลยอ่ะ เอาให้ข้าวโพดบ้างพอคนอ่ะ ลูกชิ้นเนี่ยให้มันไปเลย มนุษย์ต้องมีความโลภเสมอคุณผู้ชม ไปวันนี้ก็จอยผู้ชมนะฮะมากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับผมฝากผู้ชมกดไลค์ให้กับเราด้วยนะครับและพบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ